กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเสนาบดีผู้หนึ่ง ซึ่งในภาระหน้าที่ของเขาคือการสำเร็จราชการแผ่นดินแทนกษัตริย์ ซึ่งเขาต้องทำงานร่วมกับเหล่าบัณฑิตอยู่เสมอ วันหนึ่ง เสนาบดีได้ออกไปสำรวจโรงเรียนแห่งหนึ่ง เพื่อเก็บข้อมูลไปใช้พัฒนาระบบการศึกษา และได้เห็นว่าพวกเด็กๆใช้แท่งหินสีดำเขียนหนังสือกันอยู่ จึงได้เอ่ยถามครูใหญ่ว่า
ท่านครูใหญ่ พวกเด็กๆใช้แท่งอะไรสีดำๆเขียนหนังสือกันอย่างนั้นหรือ อ๋อ เขาเรียกดินสอครับ ทำจากแร่หินสีดำ พอดีพวกเด็กๆหัดเขียนหนังสือ ชอบเขียนผิดอยู่เป็นประจำ เราจึงให้เขียนด้วยดินสอไปก่อน เพราะเขียนแล้วลบได้ง่าย จะได้ไม่เปลืองกระดาษ แปลกใหม่ดีแฮะ เอาไปร่างเส้นตอนเขียนรูปก็น่าจะดีนะ ร่างสวยแล้วค่อยลงหมึกทับ แล้วค่อยลบดินสอออก คนก็มิรู้ว่าเราวาดมิเก่ง ว่าไหมบัณฑิต ฮ่า
หมึกที่ไม่เลอะเลือน การทำงานของเสนาบดีนั้นจะต้องมีการติดต่อรับส่งสารทางราชการกันไปมาระหว่างหน่วยงานอยู่เสมอ แต่มักพบปัญหาที่ทำให้ไม่สามารถอ่านสารออกได้อยู่บ่อยครั้ง
ท่านเสนาบดีมีสารนกพิราบส่งมาครับ ไหนๆรีบอ่านให้ข้าฟังสิว่าเขาเขียนว่าอะไร
เนื่องจากในสมัยก่อนนั้นนิยมใช้หมึกในการเขียนหนังสือ เพราะใช้ง่ายและสะดวก แต่หมึกนั้นมีคุณสมบัติที่ละลายน้ำได้ง่าย จึงมักเกิดปัญหาละลายหรือเลอะเลือนเมื่อถูกความชื้น ทำให้ข้อความขาดหาย หรืออ่านไม่รู้เรื่องอยู่เป็นประจำ
สารจากกองทัพเขียนมาว่าต้องการชื่อขาวเพื่อใช้เป็นระเบียงครับ ฮะ ว่าอย่างไรนะ เขาน่าจะเขียนว่าต้องการซื้อข้าวเพื่อใช้เป็นเสบียงกระบังครับ พอดีข้อความมันเลอะเลือนนะครับ อ้าว เหตุใดจึงเป็นบ่อยจังล่ะ พอดีช่วงนี้เป็นฤดูฝน ฝนตกบ่อย สารก็เลยเปียก หมึกก็เลยเลอะไปหมดนะครับ อย่างนั้นหรือ เฮ้อ น่าเบื่อจริงๆเลย ขืนเป็นเช่นนี้บ่อยๆ อ่านผิดๆถูกๆ สักวันอาจทำให้เสียการใหญ่ก็เป็นได้
เสนาบดีจึงมีความคิดที่จะสร้างน้ำหมึกที่กันน้ำได้ เพื่อที่เมื่อเขียนลงบนกระดาษแล้ว หากถูกน้ำจะได้ไม่ละลายหรือเลอะเลือน
หากมีน้ำหมึกที่กันน้ำได้ก็คงจะดีนะ
เสนาบดีจึงพยายามให้เหล่าบัณฑิตในราชสำนักช่วยกันคิดค้นค้นคว้าอยู่นานและหลายวิธี สิ้นเปลืองทุนทรัพย์เป็นอันมาก แต่ก็ไม่สามารถสร้างน้ำหมึกที่กันน้ำอย่างที่หวังได้สำเร็จเสียที
ไหนเจ้าลองเอากระดาษไปจุ่มน้ำดูสิว่าหมึกจะเลอะเลือนหรือไม่ ยังมิสำเร็จเลยครับหมึกยังคงละลายน้ำอีกตามเคยเหตุใดจึงยากเย็นเช่นนี้หนอใต้หล้านี้ยังไม่มีผู้ใดที่สามารถคิดค้นหมึกที่มิละลายน้ำได้เลยหรือ
บัณฑิตหนุ่มเมื่อได้ฟังเช่นนั้นจึงได้เสนอความคิดขึ้นมาว่า
เรียนท่านเสนาบดีข้าน้อยเคยรู้จักนักพรตปริศนาผู้หนึ่งท่านมีปัญญายุทธสูงส่งรอบรู้เรื่องราวมากมายในใต้หล้าบางทีอาจจะพอช่วยชี้แนะในสิ่งที่เราคับข้องใจอยู่ก็เป็นได้นักพรตผู้นั้นคือใครอย่างนั้นหรือนักพรตผู้นั้นมีนามว่าเฉินกุ้ยเซียงแห่งเขาปัญญายุทธ เช่นนั้นก็ดีเลยเจ้าจงไปเชิญนักพรตผู้นั้นมาที่นี่ทีได้ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้น บัณฑิตจึงได้เดินทางไปเรียนเชิญนักพรตเฉินกุ้ยเซียงที่เขาปัญญายุทธมาที่ราชสำนักตามที่ได้รับคำสั่ง เมื่อเฉินกุ้ยเซียงมาถึง คารวะท่านเสนาบดี ท่านอุตส่าห์ให้คนไปเชิญข้ามาถึงที่นี่ ด้วยเหตุอันใดอย่างนั้นหรือ
อาจารย์เฉินข้าเคยได้ยินกิตติศัพท์ของท่านมานานแล้ว
เสนาบดีจึงได้บอกเรื่องที่คับข้องใจให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
ข้ามีปัญหาว่าเวลารับส่งสารหมึกที่เขียนข้อความมักเลอะเลือนเนื่องจากเปียกน้ำอยู่เป็นประจำท่านนักพรตพอที่จะช่วยชี้แนะได้หรือไม่
เมื่อเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังก็ได้ตอบกลับอย่างทันทีว่า อ้าว ปัญหาง่ายๆแค่นี้เองหรอกหรือ เมื่อเสนาบดีและเหล่าบัณฑิตได้ฟังดังนั้น ก็ถึงกับฉงนงงงวยเป็นอย่างมาก เสนาบดีจึงได้เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า
แปลว่าท่านนักพรตรู้วิธีทำหมึกที่สามารถกันน้ำได้อย่างนั้นหรือ
เปล่าหรอกท่าน หมึกที่กันน้ำนั้นทำยาก แต่ปัญหาของท่านนั้นแก้ง่าย
หากไม่มีหมึกที่กันน้ำได้แล้วจะแก้ปัญหาได้อย่างไร
ท่านเสนาบดีต้องการเนื้อหาในสารหรือต้องการแผ่นสารกันแน่
ก็ต้องเป็นเนื้อหาในสารสิแผ่นสารอ่านแล้วก็เผาทิ้ง
เช่นนั้นเหตุใดจึงมิใช้ดินสอเขียนแทนเล่า เมื่อเสนาบดีได้ฟังคำกล่าวของเฉินกุ้ยเซียงก็นึกขึ้นได้
จริงด้วยสิข้าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าดินสอเขียนแล้วโดนน้ำก็มิละลายนี่นา
เมื่อคิดได้ดังนั้น เสนาบดีจึงได้ให้บัณฑิตลองเอาดินสอมาเขียนข้อความลงบนกระดาษ แล้วจุ่มน้ำก็ปรากฏว่าข้อความที่เขียนไม่ละลายและไม่เลอะเลือนอย่างที่ต้องการจริงๆ
ใช้การได้จริงๆด้วยครับข้อความยังคงอยู่ครบถ้วนดี แม้ดินสอเป็นสิ่งที่เขียนแล้วสามารถลบได้ง่ายแต่นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับงานเขียนสารเพราะเราต้องการเนื้อหาในสารมิใช่ตัวแผ่นสาร
ดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
เรื่องนี้มันง่ายอย่างที่ท่านนักพรตกล่าวไว้แต่ทีแรกจริงๆด้วยเราเองก็หลงลงทุนลงแรงหาวิธีการสารพัดทั้งที่แท้จริงคำตอบกลับอยู่แค่ปลายจมูกและง่ายดังพลิกฝ่ามือเหตุใดคนในราชสำนักต่างพากันมองข้ามสิ่งที่ง่ายและใกล้ตัวเช่นนี้ไปได้หนอ
คนเรานั้นมักสร้างกรอบมาครอบงำความคิดตนเองไว้โดยมิรู้ตัว จึงทำให้เวลาคิดวิเคราะห์หรือตัดสินสิ่งต่างๆ ก็จะเพ่งมองแต่เฉพาะในกรอบนั้น และหลงลืมสิ่งที่อยู่นอกกรอบ ดังในเหตุการณ์นี้ พวกท่านเคยใช้น้ำหมึกในการเขียน จิตใจจึงวนเวียนอยู่แต่กับน้ำหมึก จนหลงลืมไปว่ายังมีสิ่งอื่นอีกมากมายที่ใช้เขียนแทนน้ำหมึกและมิละลายน้ำได้นั่นเอง
ข้าเข้าใจอย่างท่องแท้แล้วท่านนักพรตมีปัญญายุทธสูงส่งและหลักแหลมสมคำร่ำลือเลื่อมใสเลื่อมใส
ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ ในการคิดสร้างสรรค์ คิดค้นสิ่งใหม่ๆ อย่าจำกัดกรอบความคิดไว้เพียงมุมมองใดมุมมองหนึ่งเท่านั้น เพราะมุมมองที่หลากหลาย ย่อมทำให้เรามองเห็นได้เด่นชัดยิ่งกว่า ในการแก้ปัญหาก็เช่นกัน ปัญหาต่างๆนั้นสามารถมีวิธีแก้ไขได้หลายแนวทาง เมื่อเราเจอปัญหาที่แก้ไขโดยตรงไม่ได้ ก็อาจต้องแก้ไขโดยอ้อม แม้บางแนวทางสุดท้ายอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่หมายไว้ แต่หากช่วยให้เราผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ นั่นก็เพียงพอแล้ว อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เสนาบดีกำลังเขียนหนังสืออยู่
เฮ้อเขียนผิดอีกแล้วลบลบเขียนใหม่ เฮ้ยผิดอีกแล้วลบอีกเขียนใหม่ เฮ้อลบไปลบมากระดาษขาดอีกจนได้ บัณฑิตมีอะไรหรือครับท่านเสนาบดีพวกเจ้าช่วยกันคิดค้นกระดาษที่เขียนด้วยดินสอแต่พอลบแล้วมีขาดง่ายๆให้หน่อยสิ
ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็น ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง